เฮ้ย ตาฉันจะเป็นกุ้งยิงไหมเนี่ย หุยทั้งบอททั้งคนทุกคน ไม่ต้องชนะหรอกวันเนี้ย <laughs> เล่นตั้งหลายรอบ โอเค เอามา จะตามตูดก็ตามมาเลย ทั้งบอททั้งคนเนี่ยโอ้ย เพื่อน ทำไม <laughs> โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ชึบ โอ้ย ทำไมเพื่อนของเราชอบเล่นแบบเนี้ย โหจังเลยอ่ะ ทั้งบอททั้งคนอ่ะ ไม่ต้องชนะหรอกวันเนี้ยโหดูดิ มา3ตัวเลยอ่ะ โอ้ยแมปยิ่งยากอยู่นะคะเนี่ย เอาหนีสาวน้อยหนีเร็วเพื่อน <laughs> เดี๋ยวตายนะเนี่ย โอ้ยมาทั้ง3ตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nnb เอาละวันนี้เนี่ยพิกกี้มีการอัปเดตใหม่นะคะ มี chapter ที่ 9 มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราพลาดไม่ได้ จะต้องเข้าไปเล่นกันเนาะ โอเค ในการอัปเดตใหม่นะคะ มี skin ใหม่มาด้วยนั่นก็คือของซิสซี่นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งพี่นุ้ยได้ทำการซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดฉันก็เจอพี่สาวสุดที่รักที่พัดภาค <laughs> โอเค แล้วต่อมาก็จะเป็นเอลลี่นะคะทุกคน เป็นตัวละครช้างนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแท็บมาใหม่ด้วยนะคะ เป็นแท็บไข่นั่นเองอะราคาก็ไม่เบาด้วยนะคะเนี่ย 200 โอเค เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการซื้อนะคะ <laughs> ตังค์ไม่มีนั่นเองอะซื้อ 79 บาท 2 ครั้งเนาะ ก็จะสามารถได้ไข่มาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการซื้อแท็บไข่ดีกว่านะคะ แล้วก็กดใส่ไปเลย เผื่อในเกมได้เล่นเป็นคุณยายหมูเนาะ จะมีใครรู้ไหม ว่าก่อนที่เราจะมาถึงที่นี่ลำบากแค่ไหน นี่แหละท่านผู้ชม กว่าพวกเราจะมาถึงที่นี่ได้
ใช่แล้วระยะทางก็ไกลด้วยนะเนี่ย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
นั่นไง สถานที่ปลอดภัยของเรา จริงเหรอ ฉันจะเชื่อพวกนายได้ไหมเนี่ย โอ้ดูสิทุกคน ไฟลิบหลี่มากเลยนะคะเนี่ย ดูวังเวงชะมัดยากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะซิซี่ <laughs> อะไรของเขานะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนดีกว่านะคะ เอาละ ในเกมเนี้ยเล่นกันอยู่2คนกับน้ำชานะคะทุกคน ทั้งเกมนะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเนาะว่าเราจะสามารถผ่านแมปนี้ไปได้ไหม โอเค แบ่งคนละชั้นกับน้ำชานะคะ ชึบ นี่ไง เจอคีย์การ์ดเขียวแล้ว ให้น้ำชาดูชั้นล่างเนาะ โอเค เอามาเปิดเลย อุ้ยหมูมาแล้ว ชึบ ชึบ อุ้ยกดยากนิดนึงเนาะ เอาล่ะนี่คีย์การ์ดสีส้มนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปบ้านหลังนู้นนะคะ คีย์การ์ดสีส้มอยู่อีกบ้านอีกหลังนึงเนาะ เอาล่ะลงมาเลย หวังว่าว้าวว้าวว้าวมาสองตัวเลยทุกคน เดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาด้านบนก่อนนะคะ เฮ้ย ยังตามเหรอเนี่ย อุ้ยสวยแล้วสวยแล้วหนีหนีหนีเร็วเข้า โอเค อุ้ยยังตามมานะคะเนี่ย โอเคงั้นก็แบ่งคนละตัวก็แล้วกันเนาะ <laughs> แบ่งกันคนละตัวกับน้ำชาเลยโอเค มาด้านนี้มาด้านนี้ เอาละตามมาไหมเนี่ย ต้องไปบ้านหลังนู้นนะคะ เพราะว่าเราได้กุญแจ เอ้ย เราได้คีย์การ์ดสีส้มมาเนาะ เฮ้ย มาจริงๆด้วยทุกคน เปิดเปิด เปิดปิด <laughs> ขึ้นไปชั้นบนเลย โอเค ตอนนี้มันกำลังเปิดประตูอยู่นะคะ เฮ้ย ชืบชืบมันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เร็วเข้า นิดนึง นิดนึง เร็ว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  โอเค เอาไม้ก่อนเลย เดี๋ยวอีกชิ้นเข้ามาเอาทีหลังนะคะ ชึบ โอเค เฮ้ย มาแล้ว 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 วิ่งลงตรงนี้เลย เฮ้ย ชึบ โอเค ออกไปด้านนอกเลยนะคะ ได้ไม้มาแล้ว เดี๋ยวจะไปดาดฟ้าบ้านหลังนู้นเนาะ โอเค ชึบมือตามมาสองตัวเลยทุกคน เฮ้ย ยายหัวม่วงไปไหนเนี่ย ทำไมไม่ตามบ้าง <laughs> แบ่งคนละตัวดิ โอ้โอ้ตายตายตาย เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนนะคะ โอเค ชึบ ขึ้นไปบนดาดฟ้าเลย ไม่ได้ยินเสียงแล้ว น่าจะไม่ตามแล้วเนาะ โอเค ไม้วาง ไม้วาง วางเรียบร้อย ไปหาอย่างอื่นต่อนะคะ จำได้ว่าเหลือของชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน จะต้องกลับมาเอาเนาะ นั่นก็คือระเบิดนั่นเองอะ โอเค ชึบ รอบนี้ไม่มีหมูตามนะคะ สงสัยไปอยู่กับ <laughs> น้ำชาหมด ชึบ เรียบร้อยได้มาแล้ว โอเค ต้องรีบด้วยนะคะเนี่ย ทำเวลา ต้องดูหมูด้วยนะ หวาดเสียวตอนออกประตูมากเลยทุกคน มันจะโผล่มาไหมเนี่ย ชึบ โอเค ไม่มีนะคะ โอ้ เดี๋ยวดูของในซอยก่อน เฮ้ย หมู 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 <laughs> กะจะดูของในซอยหน่อยทุกคน โอเค วางระเบิด วางระเบิด นี่ เรียบร้อย หนีเลย เฮ้ย อย่าตาม อย่าตาม สวยแล้ว เฮ้ย แบ่งมาตัวหนึ่งเหรอเนี่ย โอ้ ตัวหนึ่งจริงๆด้วยทุกคน ตามตูดมาเลยอะ <laughs> โอเค งั้นก็ให้ตามเราไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะ จะได้แบ่งกับน้ำชานะคะ เพราะว่าเล่นกันแค่2คนอ่ะ อู้ ตกใจหมด เฮ้ย ซิซี่ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมาก เอาล่ะไปเอาของต่อนะคะ เมื่อกี้เราระเบิดประตูไว้เนาะ โอเค ว้าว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 สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ย โผล่มาตรงนี้ได้ไงเนี่ย กะจะเอาของ โอ้โถเอ้ย เดี๋ยวดิ ไปไงเนี่ย เฮ้ย ฝากด้วยนะยี่หัวม่วง เฮ้ย ต้องอ้อมเหรอเนี่ย โอ้โห ด้านนี้ก็มีนะคะ สวยแล้ว เฮ้ย ด้านนี้ก็มีอ่ะ เดี๋ยวออกมุมนี้ อุ้ย ทำไมมันเร็วแบบเนี้ย โอ้ย สตัน 20 วิ เร็วไปไหนอ่ะ โอ้ ได้อีกแล้ว 20 วินะคะ 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 น่าจะออกมาแล้วนะคะทุกคน 20 วิพอดีอะทำไมมันสั้นแบบนี้เนี่ย 20 วิพอดีอะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ดับไฟก่อน ดับไฟก่อน นี่ ฉีด อุ้ย ฉีดไม่ออก เรียบร้อย อยู่ไหน อยู่ไหนอะหมูอยู่ไหน ชึบ อ๋อ ตรงนี้ไม่มีนะคะ โอเค เดี๋ยว ลืมไปว่าต้องไปชั้น2ของบ้านหลังนี้นะคะ โอเค ไปดับไฟชั้นบนเนาะ เอาละ มีไหมเนี่ย ไม่มี โอ้โห เดี๋ยวดิ โอ้ย โผล่มาได้ไงเนี่ย โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าตามเอ้ย อย่าพึ่งดิ เอาเรารีบวิ่งดีกว่านะคะ ชืบ อุ้ย ยังตามทุกคน ยังตามหลังมาเอ้ย ถึงด้านบนแล้วนะ โอเค ได้แล้ว อุ้ย <laughs> อย่าหัวม่วงอยู่ด้านบน โอเค ดับไฟ นี่ เอาคีย์การ์ดนะคะ โอเค ได้คีย์การ์ด ชึบ เรียบร้อย กระโดดหนีเลย เร็วเข้า มาแล้ว มาแล้ว โอเค ตอนนี้คีย์การ์ดมาแล้วนะคะ นี่ปลดล็อกเลย เรียบร้อย โอ้โห ยังตามมานะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดิ ตามมาตั้งแต่ดาดฟ้านะทุกคน โอ้โห สวยแล้ว ออกมาด้านนี้นะคะ ตอนนี้เหลือของแค่2ชิ้นน่ะ เหลือไขควงแล้วก็กุญแจสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้น้ำชาไปเอาเนาะ โอเค เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวถ่วงเวลาให้เอาเร็วเข้า โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นตัวล่อดีกว่าเนาะ เหลืออีก2ชิ้นเท่านั้นเองอะ มันอยู่ไหนละเนี่ย นี่หา2บ้านแล้วนะเนี่ย โอเค ชึบ มันต้องมีสักที่สิ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ โอเค ขึ้นมาด้านบนดีกว่าเนาะ ยังตามมาไหมเนี่ย เฮ้ย ยังตามมาเฉย เอ้า ซวยแล้ว เฮ้ย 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 ทางตัน <laughs> วิ่งมาทำไมเนี่ย เฮ้ย ซวยแล้ว ซวยแล้ว อุ้ย ชึบ ชึบ เฮ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบซวยทุกคน อุ้ย รอดมาได้เฉยเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ ฉันกำลังจะชนะแล้ว อีกนิดเดียว <laughs> อย่าเพิ่งมาฆ่ากันดิ อีกนิดเดียวก็จะรอดอยู่แล้วเชียว เฮ้ย เฮ้ย เหลืออีก1นาทีครึ่งนะทุกคน เฮ้ย หมู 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 เห็นแล้วเห็นไม้นะ ไม่มีทางได้กินหรอกพวกนาย สวยแล้วน้ำชาเจอของเพิ่มยังอะ ตายแล้วกำลังจะตายแล้วเนี่ย กุญแจเหลืองเมื่อกี้น้ำชาน่าจะได้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราล่อ2ตัวนั้นขึ้นไปด้านบนเนาะ โอเค แสดงว่าเหลือของแค่ชิ้นเดียวนะคะ ตอนเนี้ยโหยวิ่งจนเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย ไม่ใช่ซูซี่เหนื่อยนะพี่ เหนื่อยบังคับเนี่ย โอเค ตอนนี้ยายหัวม่วงเจอไขควงแล้วนะทุกคน โอ้โห ยังตามมาเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ด้านนี้ก็อีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย เฮ้ย ระวังด้วย โอ้โห น้ำชา <laughs> เกือบโดนแจ็คพอต เฮ้ย เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว หนีเร็ว โอ้โห กว่าจะผ่านได้นะคะเนี่ย เล่นซะวินาทีสุดท้ายเลยทุกคน โอ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ ตัวหนังสือหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ฉันคิดว่าพวกเราสองคนคงจะค้าง
<laughs> เฮ้ย นี่ต้องได้เล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
3 days later.
NNB ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรอยู่หรอ อ๋อ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังมองหาใครสักคนน่ะ แล้วพวกคุณสองคนล่ะ ฉันพยายามที่จะเป็นนักตรวจสายตาเหมือนพ่อของฉันน่ะ ถึงว่าได้ใส่แว่น <laughs> ขายแว่นตาเลยเนี่ย และฉันเป็นโค้ชฟันดาบ ฉันสอนน้องสาวตัวน้อยของฉันด้วย ฉันรู้สึกโล่งใจที่พวกเขาปลอดภัยกับฉันที่นี่ เย่ ใช่ โอเค รู้สึกว่ามิสเตอร์พีเนี่ยน่าจะเป็นจอมวางแผนนะคะทุกคน เขากำลังจะทำให้เพื่อนของเราติดเชื้อเนาะ ฉันจะต้องทำการหยุดเขาจากการทำสิ่งนี้ อย่างน้อย คุณควรจะอยู่ที่นี่สักพัก เราสามารถช่วยคุณค้นหาเขาได้ อะไรอ่ะ จริงด้วยสิทุกคนมีใครเห็นเหมือนกันไหมดำๆอ่ะ <laughs> ฉันคิดว่ามีคนกำลังดูเราอยู่ ฉันจะลองไปดูหน่อยสิ เฮ้ย ฉันจะไปกับคุณด้วย โอเค มันมีอะไรอยู่ถังขยะทุกคน ไม่น่าจะใช่มิสเตอร์พีนะ เพราะจากเห็นเงาดำๆเมื่อกี้นี้ มันเหมือนเป็นคนน่ะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวรอ chapter ต่อไปดีกว่านะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย